สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิว 5 เหตุผลทำไมเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ถึงน่าซื้อมาใช้งานกับแท็บเล็ตที่สเปคจัดเต็มราคาสุดโคตรคุ้มจาก Xiaomi ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 8,490 บาทนะครับ บอกเลยว่าราคานี้คือคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai แน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ผมที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้แหละครับผม บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดทั้งแอปฟ้า แอปส้ม หรือว่าที่ตะกร้าสินค้านะครับผมตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะผมนี่เลยบอกเลยว่าพี่ทำการเชิญตัวนี้มากับเหตุผลข้อแรกเลยที่พี่ชอบคือ เรื่องในการดีไซน์ของ body แล้วก็สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ดีไซน์ตัวนี้มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มีความเพรียวบาง ความเพรียวบางตัวนี้คือบางเพียง 6.18 มิลลิเมตรนะครับ นี่ ถือว่าตัวนี้บางมากเลยครับ ให้เรามาดีจริงก็ในการป้องกันการงอ ตัวนี้คืองอยากมาก คือเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ทำการบ้านออกมาคือสมบูรณ์แบบมาก ลำโพง 4 ตัว เป็นลำโพงตัว Dolby Atmos ครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว พร้อมพอร์ต Type C ตัวนี้เวอร์ชัน3.2 สามารถอ่านเขียนข้อมูลคือ5 GB ได้บอกเลยว่าสุดจริงครับ พร้อมกับดีไซน์ Unique Body มีความเรียบหรูตามแบบของแท็บเล็ตตัว Xiaomi ตัวนี้งบ 8,000 กว่าบาทมุมมองพี่นะ ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ และพี่ผมชอบคือตัวขอบตัวหน้าจอคือขอบบางมากมาพร้อมกับหน้าจอตัวนี้คือ 11.2 นิ้วครับ กับอัตรา refresh คือ 144 Hz ปรับเป็น 60 ปรับเป็น 90 ได้ แล้วก็ปรับเป็น 144 Hz ได้ มีการ touch การกดที่ดีมาก แบ่งหน้าจอได้ใช้ multi window ได้โคลนแอปได้กับฟังก์ชันนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ พร้อมกับขอบจอที่มีความพรีเมียมมาก กระจกถือว่าเกรดคุณภาพดีจริงผม หน้าจอตัวนี้บอกเลยว่ากับการดีไซน์ถือว่าให้มาสุดจริง แรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกครับผมตัวนี้กับความคมชัดของหน้าจอคือ 3.2K ให้เรามาจัดเต็มจริงกับสเปคนะครับ ถ้าใครมองหาแท็บเล็ตที่รู้สึกว่าตัวนี้แหละ perfect จริงครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานเรื่อง body มาแล้วก็เรื่องสเปคนี่แหละเป็นเหตุผลที่พี่ทำไมจึงเลือกใช้กับแท็บเล็ตตัวนี้ผมก็คือเหตุผลข้อแรกคือเรื่องสเปคแล้วก็ดีไซน์มาดูว่าเหตุผลข้อที่ 2 ตัวนี้เป็นอย่างไร ซึ่งเป็นข้อที่พีชอบมากก็คือเรื่องของ CPU ครับ CPU ให้เรามาดีมากกับตัวนี้ Snapdragon 7 Plus Gen 3 ครับ ในการขับเคลื่อนตัวนี้บอกเลยว่าขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ที่เป็น Xiaomi Hyper OS นะครับ มี AI มาให้เราครบในการใช้งานกับตัว Android 14 ผมตัวนี้เป็น CPU Octa Core นะครับผมตัวนี้ความเร็วสุดคือ 2.8 GHz ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับคุณภาพนะครับ นี่ แล้วก็ support เป็น Wi-Fi 6 นะครับผมตัวนี้ก็ support เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5 ถือว่าให้เรามาดีมากนี่คือ AI คือพี่รู้สึกว่า AI ตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากเลยนะครับ ซึ่งพี่ชอบตัว AI ตัวนี้มากเลยครับผมกับสเปคแล้วก็ CPU ขับเคลื่อนออกมาคือสมบูรณ์แบบมาก สามารถโคลนแอปได้สามารถใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอกับ CPU ตัวนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่2ที่พี่เลือกคือ CPU ครับผม เล่นเกมบอกเลยว่า ROV ปรับสูงสุดตัวนี้ 60 เฟรม สบายหายห่วง PUBG ปรับ 90 เฟรม ปรับสูงสุด ตัวนี้สบายหายห่วง เกม Genshin Impact ตัวนี้คือไหลลื่นจริงในการปรับสูงสุด CPU ในการจัดการพลังงานความร้อน ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมาก Free Fire ปรับทุกอย่างสูงสุด บอกเลยว่าสุดจริง สเปคให้มาถือว่าโคตรคุ้มจริงครับ กับข้อ 3 กับเหตุผลพี่ก็คือเรื่องของกล้องครับ สเปคกล้องให้มาดีมากกับกล้องหลังตัวนี้ให้มาถึง 13 ล้าน ถ่าย 4K 30 เฟรมได้ แล้วก็กล้องหน้าให้มา 8 ล้าน ส่วนตัวใช้งานมากล้องถือว่ามีคุณสมบัติที่เพียงพอมาก มีฟังก์ชันให้เราในการใช้งานถ่ายวิดีโอ หรือว่าภาพนิ่งตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีไปสัมผัสในการใช้งานตัวกล้องมา รู้สึกว่าเป็นแบบที่กล้องถือว่าคุณภาพดีจริงครับ นี่ แล้วก็มี AI สามารถทำการลบวัตถุ สามารถทำการเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าได้ ซึ่งอันนี้คือ before จากเดิมภาพคืออันนี้ผม ซึ่งพีทำการลบวัตถุมา ตัวนี้สามารถลบวัตถุได้ง่ายดายจริงครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่พีเลือกตัวนี้มาใช้งานกับการลบวัตถุครับ บอกเลยว่าลบวัตถุได้อย่าง work จริงครับ กล้องหน้าบอกเลยว่ามีความเป็นวายมาก คือกล้องหน้าคือสีสันให้เรามาคือสุดจริงครับ ซึ่ง AI คือมันมีความง่ายดายในการลบวัตถุมาก เช่นพีแก้ไขพีเข้าฟังก์ชันในการลบครับ ตัวนี้แค่เพียงการเดี๋ยวผมทำการลากนิ้วเฉยๆซึ่ง AI ประมวลผลออกมาในการลบวัตถุออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ กับเหตุผลที่พีซื้อตัวนี้มาคือมันใช้งานง่ายแล้วมันมีแอปฟังก์ชันในการตัดต่อวิดีโอตัวนี้มีมาให้เราด้วย ซึ่งถ้าเราถ่ายวิดีโอมาผมตัวนี้คือเป็นฟังก์ชันที่พีรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก เพราะว่ามีแอปตัดต่อเป็นหมวด Pro ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับนี่ครับผมใช้หมวด Pro ในการตัดต่อวิดีโอก็มีมาให้เราเพียบพร้อม ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพีจึงเลือกใช้ตัว Xiaomi Pad 7 ราคา 8,490 บาท ให้เรามาจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับตัวนี้กับข้อ 4 กับเหตุผลที่พี่ผมรู้สึกว่าตัวนี้อยาก present มากก็คือเรื่องในการใช้งานพวก multi function หรือว่าการแบ่งหน้าจอในการค้นแอป ตัวนี้สามารถใช้งาน multi function บอกเลยว่าสุดจริงครับ อันนี้คือฟังก์ชันในการปรับตัวนี่ครับแอป ค้นแอปได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า multi function ของเรื่องเสียง ปรับ equalizer ของเสียงได้ถึง 9 รูปแบบครับ คือให้มาจัดเต็มมาก ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่แล้วก็พวก AI ตัวนี้มี AI มาให้เราครบนะครับ บอกเลยว่า AI คือจัดเต็มจริงนะครับ มีการตีความ มีศิลปะ มีการเขียน มีการจดจำเสียงพูด แล้วก็ใช้ AI ในการประมวลผลตัวนี้มี AI เวอร์ชันเต็มนะ เฮ้ย หายากมากนะ ถ้าเป็นราคา rate 8,000 กว่าบาท แล้วมี AI มาให้เราขนาดนี้อ่ะถือว่าสุดมากครับ นี่ปรับต่างๆได้อย่างเพียงพอกับฟังก์ชันนี้ แล้วก็มีหมวดตัว Workstation ด้วยในการใช้งานพวก Multi Function ในการใช้งานเช่น P ทำการนี่ครับผมแบ่งหน้าจอ หรือว่าทำการใช้งานทั่วไปผมนี่ครับแอปพลิเคชัน เช่นเข้าแอปนี้นี่ครับผมนี่ก็เข้า Multi Function ได้ ถือว่าให้เรามาดีมากกับเหตุผลที่พีเลือกตัวนี้มาใช้งานเพราะว่าฟังก์ชันตัวนี้มาให้เราครบจบแน่นอนครับ แล้วก็ UI มันดูดีและมันดูน่าใช้งานมากในปี 2025 กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 ตัวนี้บอกเลยว่าคือสเปคให้เรามาดีจริงครับ อันนี้ไม่อวยเลยว่าคือมันใช้งานมาคือสุดยอดของ The Best จริงครับ กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 7 นะครับ นี่กับเหตุผลข้อที่ 5 ตัวนี้คือเรื่องของลำโพงครับลำโพงในการขับเสียงออกมาบอกเลยว่านี้ลำโพงเป็นลำโพง 4 ตัวในการขับเสียงออกมา ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยครับ เสียงถือว่าโคตรสุดมาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
บอกเลยครับว่าเสียงเบสเสียงกลางตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับกับเหตุผลที่พี่เลือกตัวนี้แหละเรื่องของเสียงบอกเลยว่าพี่ให้10เต็ม10หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มาเรื่องเสียงถือว่าสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้แล้วผมมาดูเหตุผลข้อที่4ผมหรือว่าเหตุผลข้อที่5ผมต่อข้อที่4ก็คือเรื่องสุดท้ายแล้วคือเรื่องของการแสดงผลตัวนี้สามารถแสดงผลในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า support เป็น 4K HDR 60 เฟรมในการดูหนังเฟรมแล้วก็ในการ support ตัว Netflix ตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมาก ซึ่งพีทำการรับชมก็คือ 4K ขับเคลื่อนออกมาคือสมบูรณ์แบบมาก เสียงดีหน้าจอสวย ชื่นชมเลยว่าตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ แบตอึดมาก แบตอึดจริง ชาร์จก็เร็วผมตัวนี้ให้เราในการ fast charge มาก็ถือว่าเยอะจริงครับผมตัวนี้ fast charge ให้มา 45 วัตต์ รองรับ QC 3 รองรับ QC 3 พัทรองรับ QC 2 PD ก็รองรับ ซึ่งสุดจริงครับ แล้วก็ support Wi-Fi 6E Wi-Fi 6.4 Wi-Fi 5 ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถือว่าครบครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่พีทำไมซื้อตัวนี้มาใช้งาน เพราะว่าฟังก์ชันคือครบจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ